ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขสั่งล็อกนะคะสั่งล็อกเป็นออกเลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดอยากรวยก็ฟาดโลดงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ร่วมบุญมากกับพระอาจารย์เพิ่มเนาะค่ะก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหินที่ว่ายังขาดเจ้าภาพอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก้อนหนึ่ง30 บาทค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะกำลังเริ่มเนาะค่ะพระอาจารย์ก็กำลังเริ่มก่อ ค่ะบัดนี้บ่มีพังค่ะพี่น้องค่ะรุ่นนี้เราบ่มีพังค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยาก ได้บุญนักซักใหญ่ก็มาร่วมน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเสริมบารมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเสริมโชคเสริม หมายความว่าดีเบิดครอบครัวนะคะพี่น้องดีเบิดวงตระกูลค่ะผู้ใดได้เฮ็ดศาลาหรือว่า ได้ก่อกำแพงเนาะค่ะมันสิมีความหนักความแน่นเนาะค่ะแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะพี่น้องเด้อครอบครัวสิได้มั่นคงค่ะพี่น้องการงานการเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะมั่นคงคือกันกับกำแพงหินศิลานี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ในแอดก็สิพาไปกราบอาจารย์พร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะร็อกเป็นออกค่ะพี่น้องค่ะ
ปลูกอยู่บ่
ค่ะ บัวหงจะได้อาจารย์บัดอื่นเขาจะเอามีอันละยังก่อน อันละเป็นหลายๆหน่วย
เต็มต้นร้านทำมีต้นละหน่วยสองหน่วย
บัดล้านถ้ำนี่มีอัน สองหน่วย เอาก็ขออนุโมทนากับ
มันใหญ่ทันบ่ล่ะ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะถวาย
อันนี้ไทย
อืม
ไทยนาจะบ่
บ่ทายก็ได้ค่ะ เอาจะทายนาไหมสิเห็นคนฟังบ่
อืม อืม
ขอบคุณหน้าทั้งคุณแม่สิริพรนะคะวิไรพร้อมครอบครัวนะคะพี่น้องเนาะค่ะรวมสื่ออาหารถวายพระอาจารย์เนาะค่ะสาธุค่ะสาธุ
สาธุเด้
สาธ
สาธุค่ะ
อ
ุค่ะ ขอพรฝากคนเลยค่ะอาจารย์
เอาเพียง สาธ
ฮะ สาธุ
ุ
เอาให้พรเลยบ่
ค่ะ
จ้ะ
เอาพรก่อนเลยมื้อนี้
ขอพรกันเลยค่ะ
พรเลยบ่
ค่ะ
เอาตั้งจิตอธิษฐานไว้เด้อโยมหยังก่อนโยมแม่ สิริพรวิไลพร้อมครอบครัวเนาะ
สิริพรค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถวายข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ปัจจัยมาซื้ออาหารเนาะ
ค่ะ
เอาเตรียมเด้อจากนำรับพรบาด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัมปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวัตนาสี ลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธ
ุ ค่ะ วันนี้ก็โอ้ย FC ก็ขึ้นฮอดได้ค่ะอาจารย์
ฮะ
เป็นจังได๋ค่ะอาจารย์เพิ่นสิมั่นใจคืองวดบ่หันบ่เพิ่นว่า
บ่
แม่นค่ะ
เอาเลยบ่
ค่ะก็เป็นจังไดมี
สัมผัสเลยบ่
สัมผัสเลยต่อ
สัมผัสต่อเลยบ่
สัมผัสต่อเลยเจ้าค่ะ
ตัวเก่าตัวเดิมหมดละตัวให้ไปที่แรกละบ่เปลี่ยนบ่แปลงดอก
ค่ะ บ่เปลี่ยนบ่แปลงจนจบรายการเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเพราะมาจั่งซี้แล้วเด้
ค่ะ
เด็กลงมาแบบนี้แล้ว
ค่ะ พูดไปใกล้ๆกันพี่น้องค่ะค่ะแอดเสียงดังงำค่ะอาจารย์
แต่ว่า ซับแน่จักหน่อยก็คือ ตัว487เนาะ
ค่ะ
ก็ซับหน้าซับหลังน้ำแน่บางเทื่อมันก็
ค่ะ
ออกบ่ออกตรงปานใด
ค่ะ
แต่ตัวเน้นๆก็คือ71เด้อ
71นี่คือเน้นเลย
แม่นเน้นแน่จักหน่อย71
ค่ะ มีเท่าใดเหมาให้เกลี้ยง
แม่น
ค่ะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดนี้ให้ว่าบ่ได้ถือแต่ผู้บ่ซื้อได้แม่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ล็อกเป็นออกบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ถือผู้ซื้อถ้าผู้สลาดแน่เขาเจ้าเซียนแน่เขาเจ้าก็สิกลับหัวอยู่เด้เนาะ
กลับหัวได้ทั้งล่างได้ทั้งบนเนาะค่ะอาจารย์
แม่นมันก็สิเข้าล่างเข้าบนให้จักหน่อยอยู่
ค่ะ
มันเป็นไปได้เบิดนั่นล่ะเพราะว่า
ค่ะ
เลขนี่ก็คือตั้งใจสิเฮ็ดสิทำอยู่แล้วนะ
ค่ะ เพราะว่าแต่ที่แน่ๆก็คือลงครัวนะอาจารย์เนาะมันนี่สิ
ลงครัว
ม่นต์พระอาจารย์พายางไปทางเฮ็ดลงครัวเนี่ยเป็นจังไดเนี่ยลงครัวเอ้า FC ค่ะอยากเห็นแล้วได้หยังได้แต่เหล็ก
ได้ แต่เหล็ก
มัดไปกับสนิม
<laughs> ได้แต่เหล็กกับหลุมขุดไว้หั้นแหล้ว
ค่ะ
ก็ขาดแน่พวกปูนพวกทรายเนี่ยล่ะ
ค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็ ตัวเก่าพระอาจารย์ว่าบ่มีเปลี่ยนบ่มีแปลงแต่อย่างใดค่ะ
แม่น
ถ้าไม่มีเปลี่ยนมีแปลงเอ้ามื้อนี้มีเลขลาวนำเด้มักมีมักเลขลาวเลขลาวมีบ่มื้อนี้
ฮะ เลขลาวบ่
ค่ะ
เยาอยู่บ่
เอา
<laughs>
แถมเป็นของแถม
เอาก็สิให้เนาะ
ค่ะ
เอาไป43เด้อ
43ค่ะลาวพัฒนาเนาะ
433
4
433
แม่น
มื้อนี้ก็หาผู้เพิ่นอยาก ซิมลาวก่อนเนาะอาจารย์
แม่นอยู่ซิมลาวก็ได้
ค่ะ ค่ะ FC ก็โอ้ยผู้ลางคนก็เบิ่ง แคปไว้ลืมซื้อผู้ลางคนก็แอดได้ตั้งแต่อัน
แม่น
65
ผู้ยากเวียกยากงานเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะอาจารย์บางคนก็เห็นบางคนก็บ่เห็นคือว่าล่ะเนาะ
เรื่อง แต่ถ้าบุญไผเพิ่น
ค่ะ
เห็นก็เป็นบุญจังบุญ
ค่ะ
ดีใจนำเพิ่นผู้โชคผู้หมานเนาะ
ค่ะ ค่ะเขาเจ้าว่าคุณลางคนกัน ผู้ใดอยากมาวัดปราสาทจอมศรีก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้แพงเด้อวัดน่ะเขาได้คู่คน
เขาได้เขาได้ <laughs>
เขาได้คู่คนมาได้คู่คนพี่น้องค่ะมากราบมาไหว้พระอาจารย์ได้เนาะค่ะเดินทางมาด้วยตัวเองเนาะค่ะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอีหยังแน่เนาะค่ะ
แม่น
อันนี้วัดพระธรรมเด้อค่ะพี่น้องวัดพระสร้างเนาะ
พระสร้างพระธรรมเอง
นะลางเทื่อก็บ่มีเงินจ้างสร้างพี่น้องก็ได้ใช้แรงงานพระภิกษุสงฆ์ <laughs> เนาะก็ประหยัดงบประมาณไปเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> แม่น แม่นครับ
จากที่เฮาสิต้องจ้างสร้างแพงๆเฮาก็ลดมาไว้ถ้าซื้อปูนซื้อทรายพี่น้องค่ะ
ฝากเสียงไปนำแน่เรียนเชิญเจริญพรในพ่อญาติพ่อโยมมาร่วมบุญกฐินเนาะวันที่2
ค่ะวันที่2บุญกฐิน
1 ถึง 2 พฤศจิกา
เขียนไว้ในใจเล็กล่าง
2565 2567
ค่ะ
เท่านี้ล่ะ
กฐินเนาะ
กฐิน
กฐิน
โฮมมือตั้งกองเมื่อวันที่เท่าใดก่อนอาจารย์
วันหนึ่งตั้งกองวันที่2ถวาย
1ตั้งกองวันที่2ถวายตั้งกองวันที่1ร่วมกฐินร่วมนะร่วมวันที่1วันที่ 2ทอด
แม่น ร่วม
วันที่2ทอดกฐิน พฤศจิกา ค่ะมาเด้อผู้น้องค่ะผู้ใดอยากได้เอาบุญใหญ่นำกันมีปีละเทื่อเนาะอาจารย์เนาะปีละครั้งเนาะ
แม่น
ปีละครั้งปีละหนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็สิขออนุญาตไปส่องทางโรงครัวได้บัดนี้อาจารย์
แม่นโรงครัวไปเบิ่งโรงครัวให้แน่
เนาะ ค่ะแต่ว่า เลขล็อกเฮานี่ก็คือมั่นใจ
มั่นใจตัวเก่า
ค่ะ ล็อกเป็นออกแล้วค่ะพี่น้องเด้อบ่ถืกแต่เสาหัวบ่ถืกแต่ผู้บ่ซื้อ บัดนี้งวดนี้คือสิตั้งอกตั้งใจอยู่ดอกเนาะอาจารย์เนาะ
ผู้เจ้าโทรมาหาอยู่ว่าโอ้เสียดายเด้ว่าซั่นบ่ได้ว่าซั่น
มันบ่ ค่ะ
ขอไม่แน่ว่าซั่นเฮา คัน
จ้ะ
บุญทางนำถึงกันก็สิได้อยู่ดอกติ
ค่ะ
เนาะ
โอ้งวดของหันกับอีตน FC อยู่ดอกอาจารย์เพิ่นไปถล่มทลาย478งวดที่แล้วของอันจอมปลวกปู่เส
แม่น
บัดนี้คันมันมา478ของอาจารย์งวดนี้ก็เตะดัง
<laughs>
ผู้ละคนทุ่มใส่เบิดมีบางคน
อันล่ะเพิ่นว่ามันเลขตัวนั้นมาขาโพด
แม่นค่ะเลขตัวนั้นให้ว่าของช่อง
มันก็เลย
พร พารวยไปซื้อแต่ตัวนั้นระเบิดนะ คนเบิ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อาจารย์คนเบิ่งโอ้2คลิป3คลิปก็ปาไปเกือบ 200,000 พุ่นเด้มันไปโยมใส่แต่ของปู่เสบัดนี้
แม่น นั่นแล้ว <laughs> เอาบุญไผ
ห้องโอ๊ยซั่นแล้วเนาะ เลขออกหานี่ใส่เจ้าของก็ว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่ะพันบุญบ่ฮอดบ่ถึงมันเป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นผู้ช่วยเจ้าได้ก็โชคกับมานมาก็มีอยู่
ค่ะก็ดีใจนำเพิ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ดีใจนำเพิ่น
วันนี้เฮาไปเบิ่งโรงครัวเนาะอาจารย์เนาะค่ะสาธุค่ะอาจารย์ค่ะสาธุ
นะ
โอเคโอ้นี่เนาะค่ะพี่น้อง
อันนี้ละ แม่นนี่ล่ะตั้งเสาไว้ สองเสานี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ที่ว่าสิเฮ็ดยาวไปทางพุ่นเป็นลงมา เป็นรับกับศาลาเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เสาสี่ต้นเด้อ
ฮอแต่ได้สองเสาเนาะอาจารย์เนาะ
สองเสา
สองเสานี่ก็ได้แต่เหล็ก
ได้แต่เหล็กอยู่ <laughs> ขาดปูนขาดทรายหยัง
อ่า
แล้วก็เทคานเทหยังมารับนี่ล่ะ
ขาด โอ้ขาดปูนขาดทรายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ มาเทคานเนาะค่ะ
แม่น
มาเทคานลงครัวหรือว่ามา รอเสา
ถมดินเอาห้องน้ำออก
โอ้อันนี้ห้องน้ำที่ต้องเอาออกนะอาจารย์เนาะ
แม่นเราเฮ็ดใหม่ขึ้นมา
ค่ะห้องน้ำนี่เอาออกค่ะพี่น้องคะแล้วก็สิถมดินเอาดินเข้าอีกเนาะ
แม่นดินเข้ามาอีก
ครับ ผู้ใดอยากอุดมสมบูรณ์ก็มาเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดโรงครัวน้ำกันนะคะปูนผู้ละสอบสอบหนึงก็สิประมาณ130หรือ150เนาะ
แม่น
ค่ะอาจารย์เพราะว่าสอบอันยี่ห้อหนึงก็สิ150อีกยี่ห้อหนึงก็สิ130เนาะอาจารย์เนาะ
ปูนแดงก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ
โอ้แม่นบ่ค่ะ150เนาะอาจารย์
แม่นปูนแดงปูนเทคานเทเสา
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
เฮ็ดมารับนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้เฮ็ดก็เลยเรียนเชิญญาติโยมมาเป็นเจ้าภาพซอยแน่
ค่ะ
ซอยเป็นสร้างโรงครัวแน่ห้องน้ำในโตพร้อมนะ
ค่ะห้องน้ำในโตลงครัวพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขันขาดพี่น้อง FC แล้วมันบ่แล้วเด้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมันบ่แล้วตัว
ค่ะ ค่ะ
ต้องอาศัยไผเพิงน้ำกันเนาะ
ค่ะ
คนละไม้คนละมือผู้ละห้าผู้ละ10
ค่ะมันไปเฮ็ดไสสร้างไสกับ FC คอยสนับสนุนก็ค่อยแล้วเนาะอาจารย์
แม่นก็คือยังกำแพงนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นย้อนกำลังศรัทธาเขาเจ้าเฮ็ดก็ค่อยได้เฮ็ดได้ทำ
ค่ะ ผู้ใดอยากหยังก็อาจารย์ว่างได้ก็เฮ้อกินบ่เบิด
กินบ่บกจกบ่เบิดเป็นเสบียงหม่องเสบียงหม่องเก็บเสบียง
ค่ะโรงครัวนี่เนาะอาจารย์
แม่น
ค่ะ
เฮ็ดหม่องทำหม่องสร้างคักๆเนาะ
จังใดก็ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC แฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะที่ร่วมมาแล้วก็ดีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
กำลังคิดสิร่วมก็ดีเนาะอาจารย์
แม่น
ค่ะ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อนุโมทนาบุญล่วงหน้าเด้อ
ค่ะ
ให้โชคให้หมานพร้อม
ค่ะ เอาค่ะพระอาจารย์สาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะอันนี้ก็เลขเล่าฝากตอนนะคะพี่น้องเด้อมื้อนี้เลขเล่าฝากตอนนะคะก็อย่าลืมบุญกฐินนะคะมาร่วมกันได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาร่วมกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะวันที่1เด้อค่ะพี่น้องเด้อตั้งกองวันที่2ถอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะวัดป่าช้าจอมศรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมาตุ่มมาโฮมน้ำกันจ้าอันนี้สำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะร็อกเป็นออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวย สู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า ท่านน้ำได้เป็นเศรษฐีท่านหวีได้เป็นนางฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ เอาบุญใหญ่เนาะค่ะท่านน้ำได้เป็นเศรษฐี
ครับแม่นกันเป็น